เพราะว่าไม่ได้ plan ว่าเขาจะตอบอะไรครับก็อยากให้มันเป็นธรรมชาติรู้สึกว่า เขาพัฒนาขึ้นเยอะตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกันก็ดีใจมากดีใจมาก
เมื่อกี้ก็คือกล่าวชมน้องๆบนเวทีเลยนะว่าภูมิใจกับพัฒนาการน้อง
จริง ภูมิใจจริงแบบไม่ได้ fake นะเพราะว่า คือตอนนี้มันเหมือนแบบ มันต้องเป็นเขาเนอะที่มันต้องพัฒนาเองอ่ะผมพวกผมหรือทีมงานได้แต่แบบพยายามบอกอยู่ที่ว่าเขาจะ catch up มันได้ไหมซึ่งเร็วมากผมว่าเด็กพวกนี้คือ ไม่เสียใจที่ที่เลือกเขามา
พี่ปอคะขอขอถามนิดนึงเตรียมตัวรับมือดราม่าหลังจากที่มันจะ on air ยังไงบ้างคะมันอาจจะต้องมีมาบ้างแบบอืมปะปายอะไรอย่างเงี้ย
เออ ผมว่าผมเรียนรู้ดราม่ามาเยอะมากอะแล้วผมก็เรียนรู้วิธีการอยู่กับมันมา เยอะจากเรื่องราวทั้งหมดที่ผ่านมาอะไรเงี้ยแล้วผมก็เอานั่นแหละมาบอกน้องๆด้วยว่าจริงๆแล้วมันมันมีทั้งดีทั้งเสียมันอยู่ที่ว่าเราต้องเราต้องเลือกกรองแล้วเอามาพัฒนาตัวเองบางอย่างอย่างผมเองก็เป็นคนที่เคยตอบกลับด้วยอารมณ์มาก่อนอะไรเงี้ยวันนี้ผมรู้สึกว่าผมก็เรียนรู้แล้วว่า มันไม่ควรต้องตอบกลับเราควรต้องทำความเข้าใจมากกว่าว่ามันมันคือโลกของความเป็นจริงมันมีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยหรือเขาอาจจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจ หน้าที่เราคือเราพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆแหละวันหนึ่งเขาจะเข้าใจเองในสิ่งที่เราตั้งใจทำถ้ามันดีพอ ครับ
กับการคาดหวังกับกระแสนิดนึงค่ะพี่บอลค่ะเราคาดหวังไหมเพราะตอนตอนแรกที่เราคุยกันไม่คาดหวังเนาะแต่วันเนี้ย เออแฟนคลับมากันเยอะทีเดียว
ผมดีใจดีกว่าคือตั้งแต่ตอนทำ KinnPorsche จะไม่เคยรู้เลยว่า คาดหวังคืออะไรมันแค่ทำอ่ะทำด้วยความจริงใจแล้วน้องๆตรงเนี้ยทุกคนมันมีความสุขมากตอนนี้มันแบบสงกรานต์ก็ไปอยู่ด้วยกันมันกลายเป็นกลุ่มเพื่อนใหม่แล้วแล้วผมก็รู้สึกว่าผมก็ผูกพันกับมันด้วย ไม่คาดหวังว่า feedback จะขนาดไหนแต่อยากให้คนได้ดูเยอะๆผมเชื่อว่าคนจะรู้สึกว่ามันมีเพื่อนมีน้องมีอะไรให้กำลังใจอ่ะผมว่ามันน่าสนใจมากอะ
หลังจากนี้ค่ะพอมันเป็นรายการเรียลลิตี้เนาะมันก็ต้องมีผู้ชนะหรือเปล่า
หรือว่าทุกคนจะมีผลงานหรือว่ามันจะมีคนผิดหวังบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ผมว่าเป็นสิ่งที่เขาต้องเรียนรู้นะครับมันมันต้องมีการทั้งสมหวังและผิดหวังมันไม่มีทางหรอกที่ทุกคนจะได้เหมือนกันหมดมันก็อยู่ที่พวกเขาด้วยแล้วก็อยู่ที่ว่าความเป็นเขาเนี่ยแฟนๆจะ support ขนาดไหน ก็ต้องอยู่ที่พวกเขาอะผมว่ามันมันไม่มีทางได้เท่ากันหมดจริงๆแต่เราจะพยายามอยู่แล้วโดยสไตล์ Be On Cloud เราพยายามให้ทุกคนได้มีพื้นที่ได้แสดงความสามารถก็ต้องรอดูว่าใครจะได้อะไรจุดไหนครับอยากให้ติดตาม
อย่างการถ่ายทำตอนนี้มันไปได้
เกินครึ่งแล้วครับเกินครึ่งเพราะเราจะ
แล้วเป็นไงบ้าง
on ยี่สิบสองนี้แล้วเนาะ ผมว่ามันครบรสมากอะแล้วเรา on ในเวลา prime time ต้องขอบคุณช่องวันด้วยนะครับที่ให้เวลาสามทุ่มครึ่งกับเราซึ่ง เป็นเวลาที่ผมคิดว่าเป็นเวลาที่ดีมากแล้วคนน่าจะสนุกกับมันไม่แพ้กับ บทที่เขียนมาเพราะอันนี้เป็นเอ่อเป็นเรียลิตี้ที่ไม่มีการเขียนบท
อยากรู้ค่ะว่าน้องๆคนไหนแบบเสียน้ำตาหรือว่าทุกคนเสียน้ำตาหมด
น้ำตานี่เรื่องน้ำตานี่เรื่องเล็กเลยอะผมบอกเลยฮะในเรียลิตี้นี้น้ำตาคือเรื่องเล็กคุณจะเห็นน้ำตาลูกผู้ชายนี่สบายมาก
เสียเลือดเหรอคะพี่บอล
เออไม่ไม่ขนาดนั้นนะครับไม่ขนาดนั้น
น้องๆค่ะเป็นไงบ้าง
น้องๆเป็นยังไงบ้าง จากใกล้จะ on air แล้วพี่ปอนก็ชมขนาดนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นนะครับ มันจะได้เห็นผลงานตัวเองแล้วแหละ แล้ว ก็รู้สึกว่าการถ่ายทำมันสนุกมาก ก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับ อยากให้ทุกคนมาติดตามรายการของพวกผมจริงๆ ครับผม
มองหน้ามองหน้ากูเยอะมองหน้านู้น
คือตอนนี้ทุกคนกลัวความหมดแล้วนะไม่กล้าไม่กล้าพูด spoil
<laughs>
เดี๋ยวหลุด spoil อะดิ
แต่ว่าทุกคนก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจนมีความสนิทสนมกันทุกคนอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ
เป็นไงอย่างน้องๆบางคนที่ได้เห็นคนอื่นอย่างเงี้ยเรามีเห็นข้อดีของคนอื่นแล้วแบบเอ้ยหยิบมาพัฒนาตัวเองบ้างไหม มีไหมแบบเห็นคนนี้เป็นคนอ่ะอย่างสมมติแบบเราเป็นคนใส่ใจเงี้ยมองโลกในสวยเงี้ยมีเราเอาแบบเฮ้ยหรือว่าเราเป็นแบบเขาบ้างดีไหมมีบ้างไหม
จริงๆก็มีบ้างนะครับ เพราะว่าเพราะว่าแต่ละคนเด็กๆ ที เอส ซี สิบเอ็ดคนเนี่ยเขาก็มีความโดดเด่น มีจุดแข็งจุดอ่อน มีอาวุธที่แตกต่างกันไปอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นพ่อได้คิดว่า มันมีบ้างอยู่แล้วที่เวลาเราดูเพื่อนๆเราก็เอาข้อดีของเขามาปรับใช้รวมถึงปรับข้อเสียของเราให้ดีเท่ากับคนอื่นเขาอะไรเงี้ยมีบ้าง
มีใครอยากจะเป็นตัวแทนไหมพูดถึงแฟนๆที่จะรอติดตาม ชมเรียลลิตี้ของเรา อ่ะขอสองคนก็ได้สองคน
แต่ว่าคนดูจะแบบได้เห็นอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างงี้
ครับก็อยากจะบอกว่าเรียลิตี้นี้มันจะไม่เหมือนเรียลิตี้อื่นเลยนะครับผม มันมีความ real มากๆคือการที่เราเข้าไปในเซตเนี่ยครับหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเรามีการเตรียมกันไปก่อนมีการเตรียมตัวแต่เรียลิตี้นี้คือเราเข้าไปในเซตเราไม่รู้อะไรเลย เรารู้หน้างานทันที
ใช่
เราก็ต้อง action ทันทีครับ และการที่เราได้ผ่านเรียลิตี้นี้มามันทำให้พวกเราได้เติบโตขึ้นทางด้าน mindset ทางด้านแบบหลายๆเรื่องอะครับผม แล้วผมก็เชื่อว่าคนดูทุกคนก็จะได้เติบโตพร้อมพวกเราด้วยครับ ก็ฝากอยากจะฝากโปรเจกต์ The Hidden Character THC ให้กับคนดูทุกคนทั่วประเทศทั่ว global ไปเลยครับผม ครับ
มีน้องคนไหนอยากเป็นตัวแทนพูดเสริมได้นะลูกนะ
แม็ก
นะ
ช่วง airtime นะลูกใครพูดก็คือได้
แม็กแม็ก
ก็อ่าผมพูดแล้วกันก็อย่างที่พี่คอปเปอร์พูดนะครับ
อ่า
ก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดพวกเราตั้งใจทำกันมาจริง ๆ ครับ อยากให้แบบทุกคนเห็นการ เนี่ยสิบเอ็ดคนเนี่ย character ต่างกัน อยากให้เห็นความพัฒนาของแต่ละคนครับ อยากให้ติดตามครับ
สนุกแน่นอน
อ่ะมีอีกไหมให้ airtime อีกหนึ่งคน
นี่ไงคนเนี้ย
แฟนคลับจะได้เราเห็นเราตรงนี้เลยนะ
คนเนี้ยก็นี่นี่คน
อะไรนะ
อ่ามานี่มา
นี้คนนี้คนนี้คนนี้
อันนี้พี่เจพี่เจเอามือเจเอามือ
อ่าพี่จริงอ่ะพี่จริงอ่ะเข้ามาตรงกลางเข้ามาตรงกลาง
มาครับเชิญครับเชิญครับ
เอ๊ะหรือว่าพูดทุกคนดี
มาครับ
โอ้โหบังโอ้โหโอ้บังมิดเลยอ่ะ อ่า
โอเคก็ก็ขอฝากรายการ ที เอส ซี ด้วยรู้สึกว่ารายการนี้เป็น มันเป็นความโชคดีของเราด้วยแล้วก็ของแฟนๆด้วยที่แบบเราจะได้เห็น จะได้เห็นพวกเราในแบบใน part ของที่เป็นตัวของตัวเองอ่ะคือนักแสดงคนอื่นอะอาจจะเข้ามาได้รับบทบาท แล้วเขาก็ต้องแสดงแล้วแบบแฟนๆก็ต้องติดตาม แต่อันนี้คือแบบโชคดีที่แฟนๆแบบอันเนี้ยแค่ดูเราเขาก็รู้จักพวกเราแล้วโดยที่แบบไม่ต้องไปติดตามช่องทางอื่นก็ได้ครับ ก็คืออยากให้มา ดูครับ แล้วก็สนับสนุนพวกเราด้วยนะครับ
ขอนิดนึงแบบว่าเมาพี่ไมค์นิดนึงเพราะว่าพี่ไมค์เป็นพิธีกรร่วมงานกับพี่เป็นยังไงบ้างคะ
เอา airtime แล้ว airtime airtime ลูกเร็ว
airtime เมาหน่อยเมา
แรก
พี่ปอนไม่อยู่
อ่ะ
อ๋อ
เราเต้ไปเราเต้อ่ะ
เฮียเต้อะมามามาคนนี้
ๆก็ส่วนอ่าอ่าผมเป็นคนที่แบบ
มาพี่มาพี่เต้มามา
คนนี้เขาชอบแซวพี่ไมค์ครับ
มามาตรงกลางเลยครับมาตรงกลางเลยครับ
คนนี้ครับตัวแซวพี่มายครับผม
ชอบแซวพี่ไมค์พี่ไมค์ไม่ได้
นี่
ต้องบอกว่า
ลง
สุดแล้วคนเนี้ย
ต้องบอกว่าแรก ๆ ก็ตื่นเต้นหรือแบบเก่งๆหน่อยที่แบบว่าเห็นพี่ไมค์มาเป็นพิธีกรแต่ว่าพอหลังไปพอ อย่างที่เขาบอกครับพี่ไมค์เหมือนเป็นเหมือนแบบพี่ชายเขาคอยแบบค่อยๆสอนค่อยๆอะไรพวกเนี้ยมันเริ่มแบบมีความสนิทสนมอะไรกันมากขึ้นแล้วก็ทีนี้มันก็เริ่มแบบว่าติดในเรื่องในการแซวพี่ไมค์แล้วจะไปแบบเน้นแบบแซวเอ้ย แกล้งพี่ไมค์นู่นนี่นั่นเริ่มเยอะไปหน่อยก็เลยแบบว่า เออมันรู้สึกว่าเราสนิทกันมากขึ้นครับมันทำให้แบบว่า
อืม
ตรงนี้จากความเก่งมันเปลี่ยนเป็นความ เขาเรียกว่าอะไร
สบายใจ
สเอ่อสบายใจสบายใจมากกว่าครับ
เขาบอกว่าเขาเป็นรุ่นพี่เขาแอบดุนะเขาดุจริงไหม
อืมไม่ไม่ดุ
ไม่ดุเลยนะ
ไม่เลยไม่ดุนะ
กลัวเขาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่กลัว
ไม่ได้กลัวเลย
ไม่กลัว
กลัวไม่กลัวเขาพี่น่ารักครับ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีใครยังไม่พูดบ้างในเนี้ย
นี่แม็กพูดยังจ๊ะพูดยังแม็กพูดยัง
ยัง
ตรงนี้แม็กไงพูดมาแม็ก
เอามาใครที่ยังไม่พูดลูกมายืนข้างหน้าเลยให้พูดก่อนเลย
ไอชี
อ่ะเจ๊เจ๊ก่อนก็ได้ลูกฝากก่อนเลยลูก
ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม อ่ารายการ ที เอส ซี The Hidden Character นะครับ ก็อย่างที่ทุกคนบอกไปว่าพวกเรา สิบเอ็ด คนเนี่ย character ไม่เหมือนกันเลย แต่ละคนคือไม่รู้จักกันมาก่อนด้วยแล้วมาอยู่รวมกันแบบเนี้ย ซึ่งแน่นอนมันต้องเกิดความสนุกตื่นเต้นลุ้นระทึกแน่นอนครับ
ครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ The Hidden Character ครับ
ที่ไหนครับที่ไหนครับ ช่องทางไหนบ้างครับ
เอ่อ
ช่องผมก็
สามสิบเอ็ดครับ
ช่องวัน
อ๋อ ไอชีอีครับ
ช่องไอชีอีแล้วก็ช่องวันนะครับผมติดตามได้
ตอนแรกวันไหนคะ
เสาร์ที่ยี่สิบสอง
วันเสาร์ที่ยี่สิบสองนะครับผม สามทุ่มครึ่ง ไอชีอี ไอชีอีสี่ทุ่มครึ่ง
ไม่ได้บอกบทไม่ได้บอก ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะจากฝั่งนู้นก่อนก็ได้ค่ะจะได้